นี่ค่ะแป้นจะมาบอกเทคนิคในการทำน้ำแดงโซดานะคะ ทำยังไงที่ว่าไม่มีถ้วยตวงนะคะและไม่มีช้อนคนนะคะ และจะทำน้ำแดงยังไงให้อร่อยนะคะ มาดูเทคนิคกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมีเทคนิคดีๆนะคะ มาทำน้ำน้ำแดงโซดาค่ะ และแป้นมีเทคนิคดีๆนะคะ ว่า แป้นไม่มีช้อนนะคะ ไม่มีถ้วยตวง และสามารถที่จะทำน้ำแดงโซดาเนี่ยให้เข้ากันได้ดีนะคะ แป้นมีเทคนิค แป้นมีเทคนิคยังไง มาดูเลยค่ะ ก่อนอื่นแรกนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อโซดามานะคะ เปิดเลยค่ะ เราเปิดโซดาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำแข็งแก้วหนึ่งนะคะ เราใส่ โซดาไปในน้ำแข็งกันเลยค่ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าเราจะใส่นี่ค่ะ ถึงขีดข้างบนนะคะ นี่ นะคะ เสร็จแล้วเราเอาน้ำแดงนะคะ อ้าเปิด เปิดใส่ในโซดาเลยค่ะ ประมาณ นี้นะคะ หรือว่าไข่หวานอีกนิดนึง เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว เราเทใส่แก้วเลยค่ะ นี่ เป็นไงคะ เทคนิคของเรา นี่ทำได้สองแก้วเลยนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อโซดาขวดใหญ่มานะคะ เราทำได้สองแก้วเลยนะคะ เทคนิคของเราคือว่า เราใส่โซดาไปในน้ำก่อน ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราถึงขีดแล้วเนี่ย และเราใส่น้ำแดงลงไปเลย และเรา เทไปในแก้วนะคะ มันจะเข้ากันดีเลยค่ะ ไม่ต้องคน ไม่ต้องมีช้อน ไม่มีที่ตวงค่ะ เท่านี้ก็สามารถที่จะกินน้ำแดงโซดา อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าเกิดไม่มีเทคนิคอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวแป้นจะมาทำให้ดูนะคะ เทคนิคที่ง่ายๆและอร่อยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้คลิปสั้นนะ แต่ว่าเป็นเทคนิคดีๆ ให้ทุกคนได้กินค่ะ อืม หลอด ชิมดูว่าอร่อยไหม อืม สุดยอด ชื่นใจเลยอ่ะ หวานกำลังดีอ่ะ สุดยอด อืม กดติดตามง่ายๆสไตล์แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ